อันนี้ไปตัดต่อใช่ไหมไม่สดใช่ไหม
ไม่สด สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบล
ห้วยม่วงห้วยม่วงห้วยม่วง
อะไรครับ ห้วยม่วง บางเลน
บางเลห้วยม่วงห้วยม่วงกำแพงแสน
กำแพงแสนนะครับ มารู้จักกับพี่แล็กนะครับ
อ่า
ขายดินลาวา
อ่า
โอเค <laughs> ดินลาวาเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
มัน คุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง
อดินลาวาก็ ใช้สำหรับการบำบัดน้ำบำรุงดินนะครับ
อืม
ไอ้สิ่งที่เราเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งหรือ ทำเกษตรนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงนี้เขาเรียกว่า
อืม
มันช่วยมีแร่ธาตุ
อืม
แล้วก็มีจุลินทรีย์ของในตัวของดินลาวา ที่ดินเน่าๆหรือดินน้ำเสียๆนะครับถ้าเอาใส่ดินลาวาไป มันก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนของในน้ำแล้วก็ มีจุลินทรีย์ที่เข้าไปช่วยย่อยในสิ่งที่เน่าเสีย
อ่ะเดี๋ยวก่อน ดินลาวามันมาจากอะไรแล้วมันสามารถบำบัดได้ยังไง
ดินลาวาเนี่ยนะครับมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นดินที่อยู่ในโลกของร้อยล้านล้านปีอะครับ
อ่ะ
สิ่งที่เราเกิดก่อนที่เราเกิด แต่
ดีแล้ว
ในสิ่งนี้ตรงนั้นมันมีจุลินทรีย์ที่เป็น ในยุคของตรงนั้น
อืม
นะฮะแล้วก็ แร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการทับถม
อืม
การอะไรเนี่ยฮะ แล้ว ดินตรงนี้แล้วเขาเอามาวิเคราะห์และวิจัย
ใครวิเคราะห์
ผ่านการวิจัยแล้ว
อืม
ตรวจสอบแล้ว มีแร่ธาตุประมาณ18ชนิด
ที่เป็นประโยชน์ต่
ฮะมีเป็นประโยชน์
อพื้นดิน
กระทั่งตัวเราด้วย
อืม
เพราะถ้าคนถ้าศึกษาจริงๆแล้วนะครับว่าจะเห็นว่า มนุษย์ที่อยู่ได้เนี่ยเหมือนขึ้นยานอวกาศเข้าไปเนี่ย
อืม
กินแค่แคปซูล มันก็คือมีพวกแค่แร่ธาตุมีแค่ตรงนี้เอง เพื่อตอบสนองกับร่างกายได้ ถึงอยู่ได้
อืม
วันนี้เราไม่สามารถบริโภคแร่ธาตุได้โดยตรง เราต้องผ่านจากการกิน
อืม
สัตว์และกินพืช
พืช
เพราะพืชดูดจากแร่ธาตุตรงนั้นคือสร้าง ผลผลิตออกมา
อืม
แล้วเราไปกินอีกต่อหนึ่ง
อืม
นะฮะตรงนี้ก็คือเหมือนกัน
อ
คือดินลาวาคือมันก่อเกิดจากตรงนี้
ืม
ถ้าคนที่ศึกษาจริงๆแล้วจะเข้าใจ นะครับ
อืม
สิ่งที่มนุษย์อยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือต้องอยู่มีแร่ธาตุนะ
ครับ
กระดูกเนื้อหนังมังสา ต้องใช้แร่ธาตุทั้งหมดนะ
อืม
มันไม่ได้เกิดว่าเรากินข้าวเราเข้าใจว่าข้าวมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่
อืม
ในโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมันก็ต้องมีแร่ธาตุ
อืม ก็คือได้จากพื้นดิน
ได้นะฮะได้จากตรงนี้
อืม
ถ้าพื้นดินตรงไหนไม่มีแร่ธาตุไม่มี ก็จะไม่งาม
อืม
ต้นไม้จะไม่ได้งาม ผลผลิต
และดินลาวามันได้จากที่ไหน
ดินลาวาคือการทับถมไหม
อ่ารู้แล้วทับถมแต่มันได้
ตรงนี้บอกไม่ได้
อ๋อโอเคความลับ
ตรงนี้บอกไม่ได้นะว่าเอามาจากตรงไหน
อืม
เพราะว่าถ้าบอกอะแต่คนไทยไม่ได้ใช้ บอกได้อย่างเดียว
อืม
มันคือ
ดินลาวามันก็คือได้จากภูเขาไฟ
ไม่กล้าส่งออก มันเป็นการที่ถูกทับถมมา
ปะทุ ปะทุจากภูเขาไฟ แล้วมันเกิด อ่า
เนี่ยทับถมมาเป็นร้อยล้านปี
อ่า อ่า
ก่อนที่เราเกิดมากๆ
อืม มันก็อ่า
แล้ว ที่ของผมเนี่ยมันคือแตกต่างกันตรงที่ว่า ในตัวดินลาวาที่เขาไปวิจัยมาแล้วก็คือ มันมีเขาเรียกว่า silicon soluble ที่มันสามารถละลายน้ำได้ มันแตกต่างกับดินลาวาตรงอื่น ถ้าสงสัยหรือการอะไรเงี้ยลองไปดูที่ อินโดนีเซียนะครับเกาะที่ถูกแยกออกไป ปลูกอะไรก็งาม
อืม
อย่างไปบุรีรัมย์ในบางส่วนที่นี่ปลูกอะไรก็งาม เพราะในดินลาวาตรงนั้นเนี่ยที่ภูเขาไฟระเบิดเนี่ย มันมีแร่ธาตุ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้อะไรเลย
แต่มันโดนความร้อนมาเยอะไง ดินลาวา
เข้าใจแต่โดยความร้อนไม่ได้แต่มันใช้เวลาเป็นล้านล้านปี
มันก็จะมีแร่ธาตุเลย
มันไม่ใช่ว่าโดนปุ๊บวันนี้เราต้องไปใช้ตรงนั้นนะ
อืมอืม
มันถูกกันทับถมกับอะไรมากมาย
อ่าซากพืช
เป็นล้านเป็นร้อยล้านปีนะ
ซากพืชซากสัตว์
มันมีอะไรที่ ใบไม้อะไรทุกอย่างไป และจุลินทรีย์ของมันเนี่ย
อ่า
ในเมื่อในร้อยล้านปีกับปัจจุบัน มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่
จริงๆมันไม่ใช่ดินลาวาเนี่ยมันเป็นหินลาวาเนี่ย
หินคือส่วนหนึ่ง
อืม
มันถูกย่อยไง มันกลายเป็นดินแล้วไงมีอีกส่วนหนึ่ง แต่ตรงนี้มันถูกขุดลึกไปประมาณสัก30-40 เมตรอ่ะถึงจะเจอ
อ่าเข้าใจมันพุ่งมาจากใต้โลกอ่ะใช่ไหม
ก็คือเข้าใจก็คือถูกถ้าเราเข้าใจว่าตรงนั้นที่เราเห็นภาพเราถูกเรียนมา เราถูกอะไรเงี้ย
มันพุ่งมาจากใต้โลก
จากภูเขาไฟ ปีป่อง
แล้วก็มันก็ไหลมาตาม
อะไรมาตรงนั้นนั่นคือเราก็เห็นว่าแข็งตัวก็กลายเป็นหิน
อืม
ก็มีบางส่วนที่มันเป็น ร้อยร้อยพันพันปี
แต่อย่าลืมเนี่ยมันโดนเผาผลาญด้วยไง
ก็วันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดบางอย่างก็คือ
ความร้อน
มีเกลือดำ ที่ถูกเผาผลาญ
เกลือหิมาลัย
ในฮิมาลัย
เคยได้ยิน
เกลือดำตรงเนี้ยมันก็ถูก มันเป็นล้านล้านปี
อ่า
มันไม่ใช่เป็นเราถามว่าคำนวณไปด้วยก็ใช้เทคโนโลยี วันนี้คือเข้าไปสำรวจ
อืม อ่า ตกลงก็คือ
พอดีผมกำลังไลฟ์สดกันอยู่ครับ
ดินหิมาลัยเนี่ยมันก็คือเอาแร่ธาตุจากใต้พิภพขึ้นมา
ฮะ ฮะ
แล้วมันมีแร่ธาตุของมัน
ใช่
ซึ่งแร่ธาตุเนี่ยเราก็ยัง มันจะมีนักวิเคราะห์อยู่ก็ถือว่าดี
เอาไปตรวจแล้ว
อ๋อตรวจแล้ว
เอาไปตรวจแล้ว
จากประเทศไหนครับ
ก็นี่คือนักวิชาการในเมืองไทยนี่แหละ
อืม แล้วมัน มอไซค์มา แล้วมันเหมาะกับ พื้นที่ประเทศไทยยังไงครับดินลาวาเนี่ย
คือเราต้องมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ในเกษตรกรรมของ
อืม
เมืองไทยครับ ถูก ที่ เมื่อก่อนเนี่ย ก็คือใช้ปุ๋ย โดยธรรมชาติ
ใช่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยธรรมชาติ
อ่ะ ปุ๋ยธรรมชาติก็คือขี้วัวต่างๆหรือว่าใช้ เมื่อดินมันดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันถูกการที่ เกษตรเนี่ยทำต่อเนื่อง
การใช้ สารเคมี
ทำต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ ดินเนี่ยมันก็ขาดธาตุพวกนี้ แล้วก็ใช้สารเคมีเนี่ยเข้าไป
ใช่ โอ้
โดยการผลิตว่าตรงนี้คือตอบโจทย์
อืม
แต่มันความยั่งยืนมันไม่มีไงฮะ
อ่า
เราต้องใส่วันนี้ ครั้งแรกเราอาจจะใส่แค่ปุ๋ยกระสอบเดียว ต้นไม้งาม
อืม
ทำไปอีกสัก3 ปีกระสอบเดียวไม่อยู่แล้ว
เออ ใช่
ต้องใส่ไปอีก3 กระสอบถึงจะได้ผลคำตอบตรงนั้น
เร่ง เร่งสารเคมี
เราต้องเร่ง แต่ตรงนี้ที่ของที่เป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะมันมีแร่ธาตุทุกอย่างต้องคุยกันต่อต้นเมื่อกี้ว่า มนุษย์สัตว์ต่างๆต้อง
อื ม
การแร่ธาตุ เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์โลกมนุษย์แม้แต่น้ำที่เรากินอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีแร่ธาตุนะ ถ้าถูกกรองออกไปแร่ธาตุออกหมดก็น้ำก็ไม่
อืม ใช่ใช่เพราะมันมีน้ำแร่น้ำอะไรพวกเนี้ยอืม
อ่ะ
แต่อันนี้คือน้ำเหล้านะครับ
อ่า คือมันต้องเราร่างกายเราใช้วิธีการ
<laughs> แร่
มนุษย์เราใช้วิธีการกินแล้วก็ดูดซึม
อืม
เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ดูดซึมคือแร่ธาตุตรงนี้เข้าไปเพื่อจะเลี้ยงร่างกายของเรา
อืม
เราไม่ได้กินแล้วก็เอาไปใช้เลยนะ
มัน
แต่เราไม่สามารถกิ
สะสมไปเรื่อย
นหินที่มีแร่ธาตุตรงนี้ได้
ๆโอ้ยเรา เออเราแค่ดูดซับพลังงานจาก
เขาแปรรูปมาจาก
เออ
สัตว์ กิน
อืม
สัตว์ที่มีบางตัวที่มีน้ำย่อยมี เขาเรียกว่า ธาตุของมันเขาเรียกวิถีชีวิตของเขาแล้วกินออกมา แล้วเราไปกินตรงนั้น มาถึงได้ประโยชน์จากตรงนั้น
อืม อืม
เหมือนพืชเหมือนกัน
อืม
พืชบางส่วนเนี่ยกินอะไรแล้ว เราถึงไปกินตรงนั้นแล้วก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้น
อ่าห่วงโซ่อาหาร
แต่ แต่สุดท้ายมันคือ ต้นของมันคือแร่ธาตุ และคำตอบของมันคือมนุษย์อวกาศมีแค่แคปซูลก็คือเอาแร่ธาตุ
อืมมาหมุนวน
พอที่
กินขี้เยี่ยวเป็นแคปซูล
คำนวณ กินแคปซูลก็โอเคแล้ว
อื
ไม่ใช่อาหารด้วยนะทำไมถึงอยู่ได้
ม อืม
ไม่ต้องกินต้องอิ่ม วันหนึ่งกินแค่ 2-3 แคปซูลก็อยู่ได้ นั่นคือกินบริโภคแค่แร่ธาตุไง
เออ อันนี้น่าคิดนะ
นี่ฮะว่าถ้า มนุษย์ต้องมองว่ากลับคืนสู่ธรรมชาติ วันนี้เราไขว่คว้า
ใช่ ก็เหมือนกับธรรมชาติสร้างให้เรานะลาวาก็มาตั้งนานแล้ว
ไป ใช่ มันถูกสร้างไว้แล้ว
มาก่อนเรา
นะฮะ
ที่จะเกิดอีก
แล้วมันปลอดภัย เพราะว่าอะไรว่า เดี๋ยวเราลองว่าจะลองให้ เจ้าของ
ผมลอง
channel
ผมจะลองไปทดสอบดูนะ
เดี๋ยวจะลองเอามาพอก
อันนี้ครั้งแรกนะ
นะพอกหน้า
ทดสอบเลยแหละ
พอกหน้าดูว่า
เออ
แล้วให้เล่าให้ฟังว่าแล้วถ้าเราพอกดินลาวาแล้วหน้าเราจะเป็นยังไง เนี่ยมันมีแร่ธาตุต่างๆที่เรามาบำรุงหน้าของเรา
เออ เออ
แล้วมันเป็นยังไงฮะ ตรงนี้มัน
เฮ้ยผมก็จะ
คน ไม่ได้ไม่รู้ ก็
ไม่รู้ เหมือนกันนะครับ
คนที่สัมผัสถึงจะบอกได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
จะตอบได้เองเนี่ยเราลองว่าเจ้าของน้องแปะไอ้แปะเนี่ย
เพราะอย่าลืมนะทุกคนน่ะเกิดมาจากผืนดินนะ
ใช่
ดินมันเกิดเป็นภูเขาไฟมันต้องกลั่นสารธรรมชาติสารอะไรบางอย่างซึ่งมันสามารถ มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอ่ะ
เพราะธรรมชาติสร้างมาอยู่แล้ว
แต่ทุกคนไม่เชื่อ อืม
ทุกวันนี้
ฟังฟังฟังพี่เขา
เพราะทุกวันเนี่ยเราเกิดมาก็จากธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่า โลกอื่นเป็นยังไง
อืม
แต่วันนี้โดยธรรมชาติมนุษย์ เขาเรียกมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีแง่คิดมีเขาเรียกว่ามีสมองมีย่อยทำให้เราคิดได้เยอะ
โอ้ย
มากกว่าสัตว์อื่นแค่นั้นเอง
อืม
แต่บางอย่างเราก็ไม่สามารถเรียนรู้สัตว์คุยกันได้เลยวันนี้เราไม่มีใครสามารถ ไปคุยกับสัตว์ได้รู้เรื่อง แต่สัตว์คุยกันรู้เรื่อง
เออ ถูก
ฮะ ใช่ไหม
เฮ้ยเราไม่ใช่สัตว์นะ
แต่เรามีภาษา
<laughs> เออโอเค
เพราะมนุษย์มีเราสร้างเรามีความฉลาดกว่าสัตว์อื่นเราสร้างภาษา ให้คุยกันรู้เรื่อง
อืม
แต่เราไม่สามารถรู้ สัตว์ภาษาของสัตว์ได้
อืม
ใช่ไหม
อืมเออน่าคิดนะครับ มันเป็น ไม่ใช่ปรัชญาหรอกมันเป็นเรื่องจริงเลยอะ ที่บางคนที่ไม่รู้หรอกว่าธรรมชาติเนี่ยมันสร้าง แล้วกำเนิดมนุษย์แต่ทุกคนไม่รู้ทุกคนต่อต้านทุกคนแอนตี้แต่รู้ไว้เหอะ เราเนี่ยเกิดจากดิน และดินนี่แหละมันจะทำให้เรา ยังไงนะ
เนี่ยดินทำให้เรา สามารถที่จะ อยู่ได้
ถูก
เพราะเรามีดินเราสามารถปลูกพืช
ถูก
เพื่อดูดซับแร่ธาตุตรงนี้เข้ามาแล้วก็บริโภคได้ ดินสามารถที่ทำให้ปลูกมีต้นไม้ทำให้เรามีออกซิเจนได้
อืม
ถ้าไม่มีพื้นดินเราก็ไม่ในโลกเนี้ยอยู่ไม่ได้
ถูก
มนุษย์ น้ำยังขาดน้ำได้นะ แต่ถ้าขาดอากาศ
อืม มันมีบอกว่าขาดอากาศ
ขาดออกซิเจนเนี่ยตายก่อนน้ำนะ
ถูกก่อน ขาดอากาศนะประมาณ3 นาทีตาย ขาดอาหารประมาณ
น้ำยังน้ำก่อน ขาดน้ำขาดอาหารน้ำถ้าไม่มีน้ำเลือดเราวิ่ง
อืม
วันทุกปัจจุบันเนี่ยเลือดเนี่ยถ้าเลือดเข้มข้นมากเลือดไม่วิ่งแล้วก็ตายเพราะถ้าไม่มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยง
ถูก แต่มันช้า
ขาดอาหาร
ช้าที่สุดถ้าขาดอากาศ
อากาศนี่คืออันดับหนึ่งก่อน
อากาศได้จากใคร ได้จากต้นไม้
ต้นไม้ไง ออกซิเจนการแปรไป
และต้นไม้ได้จากใคร
ก็จากดิน
ได้จากพื้นดิน
ก็คือได้ธาตุทั้งหมด
รู้ไว้นะครับดินมีประโยชน์มากใครมีที่ดินนะ ปลูกต้นไม้ไปเถอะ แล้วก็ บำรุงด้วย อาหารพืช ที่เป็นอะไรนะ
และธาตุ
ดินภูเขาไฟแร่ธาตุ
ไม่จำเป็นต้องแร่ภูเขาไฟที่ผมบอก
<laughs> เออ
แล้วคือ ในดินภูเขาไฟมันคือส่วนหนึ่ง ที่เขาไปเจอมาแล้วก็เอามาดูว่ามันมีแร่ธาตุที่เหมาะสม
อืม
แต่เราสามารถทำเองได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องตรงนี้เราสามารถทำปุ๋ยหมักทำทุกอย่างได้ตัวเองอยู่แล้ว
เพราะมันมีแร่ธาตุของมัน
มันก็มีแร่ธาตุของมันแต่ บางอย่างที่ผมบอกว่าหัวใจของดินลาวาคือน้ำเน่าๆเสียแต่เราต้องใช้วิธีการที่ต้อง
อืมกลับกลายเป็นภาพดี
ใช้เวลานานๆ ตัวอื่นแก้ไม่ได้เอาดินตรงนี้เข้าไปแล้วมันมีจุลินทรีย์ที่เป็นล้านปีมันจะทำให้เร็วขึ้น
อืม
มันไม่ได้ตอบโจทย์ว่า ดีทุกอย่าง
อืม
ของในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ดีร้อย
ไม่มี perfect 100% ไม่มี
ไม่มีอะไรที่ดีร้อยดีไม่เลยแต่เราต้องเลือกใช้ในสิ่งที่เหมาะสม
อืม
ใช่ไหม
ครับ ไปลองศึกษากันดูนะครับดินลาวาจาก หนุ่ม
หน้ามนคนใช้ดินลาวา
หน้ามนคนลาวา เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ครับ บาย